กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่รักความสนุกสนานเสียงเพลงและสาวๆ ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปบุกตะลุยปาร์ตี้กัน
ค่ะ
บอกก่อนเลยว่าความสนุกสนานแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หาไม่ได้จากที่ไหนแน่นอนค่ะ
ค่ะ M Midnight by Maxim ของเรานะคะ จะจัดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราจะไปบุกตะลุยปาร์ตี้ที่ไหนไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ชาว M Midnight by Maxim พวกเรา Dirty Dash ครับ วันนี้เป็น Come Short Party นะฮะ ที่ Demo มันมาก ตอนแรกก็กะว่าคนจะไม่เยอะแต่คนเยอะมากครับวันนี้
ฝนตกด้วยวันนี้ฝนตกด้วย
ใช่ วันนี้ฝนตกมีอุปสรรคนิดนึง แต่คนเยอะมาก
มาตอน
มันมาก อยากจะชวนทุกคนมาปาร์ตี้ของ Dirty Dash เพราะว่า Dirty Dash เนี่ย
หนึ่
มันมาก
งคือเพลงพวกเราแบบเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยว
คือ ไม่ ก็ไม่ค่อยใช้เพลงตลาดเท่าไหร่นะแต่ก็มีแน่นอกนะเมื่อกี้ <laughs> ก็ สนุกครับพวกผมก็คือไม่ใช่ดีเจมืออาชีพนะแต่ว่าทำกันเพราะความมันอะไรเงี้ย
ใช่แล้วใจรักด้วย
ใจรักใจรัก
จริง ๆ แล้วจุดประสงค์ที่ทำปาร์ตี้ทีมพวกเราก็คือ จริง ๆ ผมไม่อยากให้คิดว่าการที่มาปาร์ตี้ต้องมานั่งกินเหล้ากินเบียร์กันนะครับ คืออยากให้ทุกคนที่ชอบฟังเพลงนี้ แต่ไม่กินเหล้ากินเบียร์ก็มามันกันได้ฮะ
มา enjoy กับเพลงที่พวกเรานำเสนอครับ
ใช่อยากให้มาเต้นกันเต็มที่
พวกเราจัดทุกเดือนครับ ได้ตามข่าวสารได้มี Facebook facebook.com/dirtydashparty ครับ
อยากจะบอกว่ามา Dirty Dash นี่มันจริง ๆ มันเต้นจนขาแตกฮะ
เดี๋ยวมายังไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานดีกว่า
ครับ โอเค เจอกันครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว M Midnight by Maxim นะคะ วันนี้อันนี้ Maxim ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Demo ค่ะ Party Come Short Party นะคะ ก็วันนี้สนุกมากเลยค่ะ วันนี้นี่ก็แต่งตัวตามคอนเซ็ปต์มานะคะกางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นสบายๆค่ะ ก็ยังไงก็วันนี้สนุกมาก ยังไงก็ฝากเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ
Stop in my mind. Stop in my mind.